โรสวาไรตี้ขยี้ข่าวดราม่าทุกเรื่องราวที่นี่ทุกวัน
ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องเล่นไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับ นี่แหละเวรกรรม มันเวรกรรมไงเออมันมันเวรกรรม ตายแล้วชีวิตบัดนี้ แล้วไอ้ไอ้ไอ้สองไอ้สองคนนั้นก็มันมัน ไม่ไม่รู้ไปเดาใจมันไม่ได้นะ ไม่รู้มันพูดจริงพูดเล่นไม่เดาใจมันไม่ได้นะ ไปเดาใจไอ้อ้วนผอมจอมซ่าไม่ได้นะบางทีมันก็เอาจริงของมันนะบางทีมันก็พูดขู่ไปกันนะไม่รู้เดาใจมันไม่ได้เหมือนกันเออแต่ถ้ามันแต่ถ้ามันเอาจริงปั๊บเนี่ยแต่ถ้ามันเอาจริงปั๊บนี่เป็นเรื่อง แต่ถ้ามันเอาจริงปั๊บนี่เป็นเรื่องเป็นเรื่องผมจะบอกให้ อืมเป็นเรื่อง แล้วมันจะแล้วไม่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 ใช่ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องที่จะจบง่ายๆด้วย ไม่ใช่เรื่องที่จะจบง่ายๆด้วย อืม แล้วทีเนี้ยทีเนี้ยมันจะเดือดร้อน ทีนี้มันจะเดือดร้อนของจริงละเพราะที่แถบนั้นเนี่ย มันมัน มันก็ยังแบบว่ามันก็ยังไม่มีอะไรมากมายในเรื่องเอกสาร ทีนี้มันมันมันจะยากละมันจะยาก อันนี้อันนี้ต้องบอกตรง ใครเป็นคนจุดใครเป็นคนจุดไฟ ใครเป็นคนจุดไฟ อืม คนจุดไฟก้อนแรกคืออียาน คนที่กระทุ้งแล้วก็บอกว่าไม่เลิกไม่เลิกเออกูไม่จบกูไม่จบคือนักกฎหมายศรีสุข มีหลักฐานชัดเจนถ้ามีเรื่องมีราวเกิดขึ้นเขาจะเรียบเรียงให้ ว่าเรื่องราวเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรอย่าบอกนะว่าไม่รู้จักอียานไม่เคยเห็นหน้ามันไม่รู้จักอย่าบอก เพราะพวกคุณรู้จักรู้จักอียานกันทั้งหมด นี่แหละจะเดือดร้อนของแท้แล้วครับ ผมจะบอกให้ นอกจากว่า คนที่ เป็นผู้นำ คนที่เป็นผู้นำ ถ้าเกิดว่าเขาไปหา ในอำเภอ อืมไปหาในอำเภอไปหาผู้นำไปหาในอำเภอว่ามีคนกลั่นแกล้งชาวบงชาวบ้านโน่นนี่นะครับ เออมีการที่จะมาร้องเรียนชาวบ้านให้เดือดร้อนอย่างนั้นอย่างนี้นะครับมาตรวจสอบคือตรวจสอบเฉพาะหมู่บ้านหมู่บ้านนี้หมู่บ้านเดียว อืมถ้าผู้นำเข้มแข็งก็จะไปอย่างนั้นนะครับคือจะจะต้องจะต้องทำเอกสารไปยื่น อืมไปยื่นถึงอำเภอ นะครับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะนั่นแหละ ผมบอกแล้วไงบ้าง คือคือการร้องเรียนเนี่ยมันไม่ได้สนุก มันไม่ได้สนุกแต่เวลามันเกิดเรื่องขึ้นมามันมันเกิดเรื่องขึ้นมาพวกคุณพวกคุณก็ต้องรับผิดชอบ อืม นั่นแหละครับพวกคุณต้องรับผิดชอบนะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเวรกรรมนะ ถ้าไล่เรียงถึงถึงเรื่องเวรกรรมว่าไปทำกับเขาไงไปทำกับพ่อพระเอกและแม่นางเอกไปเยอะไง เขาถมดินสร้างบ้านเขาไปร้องเรียนเขาเจาะบาดาลก็ไปร้องเรียนเขา เออเขามีบริษัทก็ไปร้องเรียนผลิตภัณฑ์เขาไปตรวจสอบภาษีเขา อืม นั่นแหละ ไปร้องเรียนเสาไฟไปร้องเรียนสังกะสีอีก นั่นแหละ มันเป็นอย่างนั้นครับมันเป็นอย่างนั้น คือร้องเรียนทุกอย่างอ่ะ ทีนี้มัน มันเอาโดนเอาคืนบ้างเนี่ย ไม่มีใครไม่มีใครไป ไม่มีใครไปบังคับนะไม่มีใครไปบังคับไอ้ ไอ้สามชั้นกับไอ้ร้อยเอ็ดนะไม่มีใครไปบังคับ แต่มันคือการท้าทายของพวกคุณเอง พวกคุณไปท้าทายไปท้ายท้าทายพวกมันเอง อืม ไปท้าทายพวกมันพวกมันก็จัดให้สิ เออ จริงๆถ้าอยู่แบบมอๆแม่ๆคงไม่มีปัญหาเลยหรอก อยู่แบบมอๆแม่ๆผมว่าไม่มีปัญหาตามนั้นนะครับเราก็ดูอยู่ห่างๆอย่างห่วง เออ ก็แล้วแต่ หน้าที่ของเราก็คือไปทำความสะอาด ไปทำความสะอาดเอ่อสวนสวนยาง หน้าที่ของผมนะ ผมจะทำให้ดีที่สุด ผมจะทำให้ดีที่สุดผมจะไปทำความสะอาดสวนยางของป้าแตน ผมจะเอาวัวไปกินหญ้าทุกวัน เพื่อให้มันสะอาดสะอ้าน แล้วก็เป็นการ เป็นการตัดหญ้าที่ไม่ไม่สร้างมลมลมลพิษทางอากาศ อืมแล้วก็เป็นการใส่ปุ๋ยไปโดยปริยายให้วัวมันกินแล้วมันก็ขี้นะครับแต่ใช้เวลาทำความสะอาดอยู่ประมาณน่าจะน่าจะประมาณเดือนหนึ่งน่าจะเห็นเอ่อเป็นรูปเป็นร่างนะครับเป็นรูปเป็นร่างทางเดิน <laughs> กูไม่เกี่ยว <laughs> กูไปตัดหญ้าให้ป้าแตนยังทีนี้เนี่ย มันเอกสารนะครับ เอกสารอยู่ในนั้นเนี่ย เอกสารอยู่ในนั้นมันมันมีเอกสารเยอะ อ่าไอไอไอนักกฎหมายสีสุขไอ้นี่กูบอกให้ก็ได้นะ กูบอกให้ก็ได้ อยู่ใน มันมีชื่อ ญาติพี่น้อง อยู่ในนั้นเพราะกูเห็นมาแล้ว กูเห็นมาแล้ว ถ้ามึงยังไม่ไม่เลิกปากดี ถ้ามึงยังไม่เลิกปากดีนะ อยู่ในนั้นแหละ กูถึงบอกไงว่าจบเถอะพอกูจะไม่นี่นี่เราเรา เราก็จริงๆแล้วผมไปรับจ้างนะผมไปรับจ้างป้าแตนนะ อืมผมไปรับจ้างตัดหญ้านะครับตัดหญ้าแล้วก็ สิ่งที่ป้าแตนจ้างก็น่าจะเป็นยอดวิวของ เอฟ ซี เขาอืมเขาก็ดูคลิปให้นะถือว่าเป็นค่าจ้าง จริงๆแล้วเนี่ย ดีที่สุดก็คือ เอาวัวไปกินกินหญ้านั่นแหละ เออสะอาดสะอ้านไปปีหน้าก็ปีหน้าเขา ปีหน้าตาเขาก็จะปลูกกล้วย เขาจะปลูกต้นกล้วย อืมนี่แหละเขาจะปลูกกล้วยกล้วยน้ำว้ากล้วยเปลือกบางนี่แหละอืมปีหน้า จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ จริงๆนี่นี่จะบอกให้ฟังนะนะไอ้ไอ้สีสุข มันมีรายชื่อแล้วถ้าถ้ามึงไม่จบถ้ามึงไม่เงียบนะ จริงๆแล้วมึงน่าจะฝากมึงน่าจะฝากถึงอียานด้วยให้อียานไปพูดเรื่องอื่นได้แล้ว อืมให้อียานไปพูดเรื่องอื่นได้แล้วเพราะอะไรรู้ไหมยิ่งยิ่ง ยิ่งเล่นทุกวันทุกวันทุกวันมันมันก็ยิ่ง มันก็ยิ่งเก็บเพราะอียานอ่ะอียานมันไม่หลบเลย อียานมันไม่หลบรายชื่อคนไงมันพูดชื่อคนนั้นคนนี้ไง เออคือมันไม่หลบมันไม่หลบมันไม่มี nickname nickname มาหาอะไรเลย แล้วก็มันก็ไม่สนด้วยนะมันไม่สนว่าใครจะเป็นจะตายมันไม่สนว่าใครจะเดือดร้อนไม่เดือดร้อนแม้แต่ทนายมันจะขึ้นศาลวันไหน ทนายตัวมึงจะขึ้นศาลวันไหนมึงรู้หรือยัง มึงรู้หรือยังเขาจะขึ้นศาลวันไหน มึงรู้หรือยังว่าเขาสืบเขาสืบกี่ปาก เขาสืบกี่วัน อืม เออเห็นทนายทนายขึ้นไลฟ์อยู่เมื่อวานเนี่ย เออเขาบอกว่าสืบ สิบเก้าวันหรือเปล่านี่แหละสิบเก้าวันหรือสิบเก้าปาก ปีหน้านู่นเห็นเห็นทนายก็พูดอยู่นะ เออมึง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 เป็นมึงเป็น เอฟ ซี ทนายต่อได้ยังไงมึงก็ไปคุยเรื่องเนี่ยเออเรื่องว่าทนายมึงติดคุกเออติดคุกกี่ปีไปโกงเงินเขาร้อยกว่าล้านอืมไปโกงเงินเจ๊อ้อยนะ มึงก็พูดไปดิว่าทนายมึงที่มึงรักมากน่ะรักมากมีคุณธรรมจริยธรรมแต่ว่าไปโกงเงินเขา ไปโกงดีไม่ดีไม่รู้แต่รู้ที่รู้ๆคือเข้าคุกทั้งผัวทั้งเมีย มึงก็ไปวิพากษ์วิจารณ์นู้นก็ได้มึงอย่าไปยุ่งอะไรกับ เออเขาร้องหลงร้องเรียนเนี่ยเห็นไหมมันมันมีเรื่องอื่นที่คุยเยอะ แต่มึงก็มึงก็ต้องแบบหลบๆหน่อยเออว่าทนายมึงจะออกมาจากคุกไอ้จะไม่ได้ออกนี่เออจะขึ้นสอบกี่ปากอะ กี่วันอ่ะสิบกว่าวันใช่ไหมล่ะ สิบเก้าปากหรือสิบเก้าวันไม่รู้ นั่นแหละ ก็ไปวิพากษ์วิจารณ์แต่มันไม่ดีนะทุกคนเออเป็นทนายความเนี่ยไปว่าความแต่อย่าไปติดคุกเองมันก็ต้องพูดบ้างดิ อืม มันมันมันต้อง มันต้องนั่นนะเออมันมันมันน้อยคนนะที่ที่ไปว่าความแล้วติดคุกเองน่ะ มึงมึงต้องออกมารีวิวหน่อยเออไม่ได้ติดคุกธรรมดานะเออกลัวเมียน้อยใจก็ติดคุกทั้งผัวทั้งเมียไง เออก็ก็พยายามบอกนะปานาห้ามฆ่าสัตว์อทินนาก็ห้ามลักทรัพย์ไง เออห้ามลักทรัพย์มึงมึงก็พยายามบอกสิอย่าไปผิดศีล เอออย่าไปของเงินก็ไม่ใช่เงินตัวเองมันไม่ใช่เงินตัวเองอย่าไปขโมยเงินเขาเป็นมันไม่ใช่ห้าบาทสิบบาทเป็นร้อยกว่าล้านอ่ะ เออมึงก็ต้องอธิบายให้สังคมเขารู้ว่าโอ้ยทนายกูนี่ไปโกงเงินเขาร้อยกว่าล้านอืมเป็นทนายไปว่าความว่าความให้ลูกความไม่ธรรมดานะติดคุกเองด้วยนะเป็นความละโมบโลภมากเห็นเขารวยแม่งก็อยากได้อยากได้เงินเขาเออ นี่แหละโลภมากก็ลาภหายเออมันก็เป็นอย่างนั้นมึงก็ไปเรื่องอื่นก็ได้อืมมึงไปเรื่องอื่นเยอะแยะ นั่นแหละมึงก็ไปพูดถึงพ่อมึงหน่อยดิ พ่อกูนอนติดเตียงอยู่ ไม่เคยโทรหากูนี่นะเป็นลูกเนี่ยอืมเป็นลูกที่ดี ยี่สิบปีกูไม่เคยโทรหาพ่อกูนี่เอาเป็นเยี่ยงอย่างก็ได้นะทุกคนมันก็สั่งสอนไปดิเออเป็นลูกที่ไม่เคยไม่เคยคิดถึงพ่อเป็นลูกที่ไม่เคยติดต่อหาพ่อเลยยี่สิบกว่าปีไม่เคยเห็นหน้าพ่อตัวเอง พ่อมึงไงเออพ่อมึงแล้วก็แม่มึงอะแม่แม่มึงนับถือศาสนาอะไรศาสนาปอบปีกันทั้งหมู่บ้านเนี่ยทั้งบ้านมึงอะเออนั่นแหละมึงต้องอันนั้นหน่อย จริงๆเออพยายามไปพูดถึงเรื่องตัวเองเยอะๆอย่าไปยุ่งกับเรื่องพยานปากอีกมันนั่นนะเออเรียนจบปริญญามีความรู้ แต่แต่ก็อย่าไปขายหีดิมันไม่ได้นะ คือเวลาอยากจะได้เก้าอี้อยากจะได้เครื่องเอ็กซเรย์เอ็กซเรย์เครื่องเอ็กซเรย์เครื่องอะไรน่ะ คืออย่าเอาหีไปแลกดิใช้สมองเนี่ยใช้ความรู้ที่เรียนหนังสือมาเนี่ยไปให้เขาจับแขนจับขาอะไรมันไม่ได้ เขาจะบอกว่าไม่มีการศึกษาไงเออเข้าใจไหมล่ะ ไอ้ทุกคนทุกคนฉันอยากได้อุปกรณ์นั่นอุปกรณ์นี่ฉันเอาหีแลกมันไม่ได้ อืมเข้าใจไหม คือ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 ยังไงเหรอ คือคือคือแบบว่าคือไม่ใช้เงินแล้วอ๋อไม่ใช้เงินอ๋อใช้หีแลกเอาตายได้ชีวิต เดี๋ยวนี้ยังมียังมียังมีหนังหน้าไปด่าด่ารถพัทยาอีกนั่นน่ะใต้ต้นมะพร้าวมะเฟืองอะไรอีกนะเออ จริงๆแล้วมันก็ มันไม่ค่อยใช้เงินเห็นไหม ผมว่าแล้วมันมันเป็นคนอดออมประหยัดมัธยัสถ์ เห็นไหมอียานอ่ะยานเขาไม่ค่อยออกจากบ้านไง ยานเขาไม่ออกค่อยออกจากบ้านไม่ค่อยไปไหนเพราะว่าเขาไม่ค่อยเขาเขาไม่ได้ใช้เงิน เขาไม่ได้ใช้เงินอืมเขาใช้หีจริงๆเขาใช้หี อยากจะกินข้าวก็ให้ลูบลูบขาอืม อยากจะกินข้าวให้ลูบขาจะไปกินก๋วยเตี๋ยวก็เอาไหมล่ะลูบขาไหมไหนล่ะลูบขาก็ได้อืม ไปกินไปกินก๋วยเตี๋ยวได้กำไรด้วยนะอืมได้เงินทอนด้วยเออ ให้ลูบขาทีเดียวไง คือเวลาจะไปกินข้าวเนี่ยไอ้ไอ้เจ้าของร้านว่าไงลูบขาหน่อยไหมอืม ไปไปกินไปกินข้าวได้ได้ทิปมาห้าร้อยไงก็ไปกินยังไงวะมันต้องไปกินเหมือนอียานนี่แหละ เออมันต้องไปกินเหมือนอียานเนี่ยไปไปกินข้าวไปร้านอาหารเอ้ยไม่มีเงินนะลูบขาไหมลูบขาไหม ผมว่ามันก็เป็นเป็น มันมันมันไม่ใช่ขายตัวหรอกมันไม่ใช่ขายตัวแต่ว่ามันเป็นการเอ่อแชร์ประสบการณ์ มัน มันแปลกนะคือเรื่องพวกนี้มันมันเอามาพูดไง เอออยากได้เครื่องอะไรปะเครื่องส่องเสิงอะไรไม่รู้แหละเข้าไปในห้องผอแล้วก็ให้ลูบขาไง แทนที่จะแทนที่จะใช้สมองเรียนหนังสือมาก็มีเงินเดือนตั้งห้าหมื่นไงเอ๊ะทำไมทำไมมีความรู้มีการศึกษาทำไมต้องต้องเอาหีแลกด้วยไม่รู้เหมือนกัน เออ คือคือคือ ไม่ไม่รู้ว่าผอคนนั้นเขาเขา เออเขาเขาแบบ ป่วยหรือเปล่านะเพราะว่ามัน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 หีไม่มีอย.มันก็อันตรายอยู่นะ คือมันมันเรี่ยราดอยู่นะอืมนั่นแหละ คือคือคนคนที่ คนที่พูดเรื่องนี้โดยที่ไม่กระดากปาก เออ เอาไหมล่ะลูบขาไหมล่ะลูบขาไหมล่ะอะไรของมึง เออ มันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องที่เอาเรื่องที่ผู้หญิงเขาเอามาพูดกันไง เออ อยู่บ้านอยู่บ้านเขาไม่ใช้เงินนะอยู่ที่ฝรั่งเศสเขาไม่ได้ใช้เงินนะแล้วก็แล้วก็คือจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วมันมันมันเป็นคนพูดเองนะมันเป็นคนพูดเองว่าไม่ไม่ค่อยใส่กางเกงในไม่ค่อยใส่กางเกงไม่ค่อยมีหูรูดคือคือเดินไปก็คือทงเทงไงอืมปล่อยทงเทงทงเทงเหมือนเหมือนแอฟริกาอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนเหมือนคนที่เขาเรียกว่าอะไรเขาเอาเอาหนังวัวหนังควายมาเป็นกางเกงในอะไรเงี้ยอืม ก็ คือถ้าจริงๆแล้วเนี่ย พี่โรต้องเอาเอ่อเอาหน้ามันเอาหน้ามันไปใส่พวกพวกไอ้พวกนั้นน่ะ เออพวกผีตองเหลืองไม่ใช่ไม่ใช่พวกแอฟริกาที่แบบว่า